สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากลับมาอยู่กันในช่องเดิมอีกแล้ว วันนี้เราจะมาเล่นแมปเอาชีวิตรอด ในห้าง ซึ่งมันไม่ใช่อีเกีย อันนี้ก็คือมันเป็นห้างครับ เราต้องเข้าไปในห้าง แล้วก็เอาชีวิตรอดในห้างนั้น ยิ่งเยอะยิ่งดีก็น่าจะใช้เวลาประมาณเจ็ดวันถึงจะได้หนึ่งชนะ เราสามารถอยู่ได้นานกว่าเจ็ดวัน ไอเจอย่าลืมเก็บไอ้พวกกระสุนพวกนี้ไปด้วยนะ ไม่งั้นก็แบบพวกอาหารน่ะ หนึ่งเสียงดัง เอ้ยเจ๊อย่าลืมเก็บพวกพวกไฟฉายด้วยนะ อาหารไฟฉายเนี่ย เอ้ยเจ๊ขอเอาอาวุธก่อน ไอเจเดี๋ยวสร้างบ้านก่อนหาทำเลสร้างบ้าน ไอเจเราจะมาสร้างบ้านตรงนี้นะ นี่นี่นี่ไอเจสร้างสร้างตรงนี้
ตรงไหนตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้นี่เราจะเราจะปีนนี่เราจะปีนอันนี้ขึ้นไปอยู่ข้างบน เพราะว่าเคยเล่นมาแล้ว มันเป็นจุดที่ปลอดภัยเจไอเจตามไอเจอย่าลืมไปหาอาหารนะเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยหาอาหาร
ร้อยหกเปอร์เซ็นต์เนี่ยคุณตอนเนี้ย
กินข้าวก่อน เอ้ยเจมันมีปืนด้วยนะไอเจอย่าลืมเก็บพวกไฟฉายด้วย ไอเจปืนพกอยู่ตรงนี้หนึ่งกระบอก ไอเจเนี่ยกระสุนปืนพกเนี่ยอันเนี้ยกระสุนปืนพก ไอเจเดี๋ยวไอเจมึงไปหาของเร็วๆตอนกลางมันมีตอนกลางคืนนะเดี๋ยวไปหา หา เศษเหล็กมาก่อนแผ่นเหล็ก จะได้ไปสร้างพื้นบ้าน ไปเราไปสร้างพื้นบ้านกันตรงนี้มันต้องกระโดดขึ้นไอเจ โอ้ย โอเค ไอเจเดี๋ยวเอาชั้นวางของมาวางเอาไปไว้นะไอเจเนี่ยคือชั้นวางของ แต่เราไปทำเป็นวันบันได อันนี้เราจะเอาไปทำเป็นที่วางของนะ อ่ะไอเจวางวางของได้นะ ไอเจไปหาอาหารมาตุนเร็วๆก่อนที่มันจะมืดตอนนี้ใกล้มืดแล้ว ไอเจถ้าเสียงเพลงมันช้าเมื่อไหร่แบบอยู่ดีๆเสียงมันก็ซีดอ่ะให้รีบกลับเลยนะ แล้วก็พวกเรื่องอาหารนี่ก็เอาไปให้หมดเลยเจอเพราะมันสำคัญมาก อีจีกลับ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  โอเคเจมันกลับบ้านรอแล้วเนาะ เนี่ยเพลงมันจะซีดด้วยเพลงมันจะช้า
ไม่หาเธอโปรโมชั่น
เอ้ยเจนี่ไฟฉาย ไอเจไฟฉายสามารถกดเปิดแล้วก็เก็บได้นะกดเปิดแล้วก็เก็บเนี่ยไฟมันก็จะยังอยู่ ไอเจมีปืนลูกซอง อ๋อหันไปเก็บก่อน
อืมถ้ามันมีออกสมัครครับพอเป็นปีศาจ
ไอเจอย่าโตข้างล่างมันมีพวกพนักงาน
โน ไอ้เหี้ย
อย่ารีบดิ บอกมึงเลี้ยว ก็อากกาก แป๊บหนึ่งเดี๋ยวย้ายย้ายย้ายก่อน
วะ เหี้ยเลย
ไอเจเนี่ยเราสามารถมาตรงนี้นะ มันจะมีไอ้พวกปีศาจเนี่ยมันตีอยู่เนี่ยมันมันสามารถตีของพังได้เจ ถึงบอกไงว่าให้ขึ้นมาหลบตรงเนี้ยเพราะว่าถ้าไปหลบตรงอื่นน่ะเราก็ต้องสร้างกำแพงกัน จะรอจนเช้าแป๊บนึงเดี๋ยวไป
ไหนวะ
ตอนนี้มันไอเจใกล้เช้าและใกล้เช้าเออไอเจถ้าถ้าถ้าหลอดอาหารพลังงานเหลือเหลือ เหลือต่ำกว่าแปดสิบอะให้รีบกินเลย หรือว่าแปดสิบอะให้กินเลยเพราะว่าไอเนี่ยมันจะเพิ่มทีละยี่สิบ พวกอาหารอะไรพวกเนี้ย ไอเจคืนคืนแรกๆเนี่ยก็เอาใช้คาตานะไปก่อนนะปืนวางไว้ แล้วก็อย่าลืมนะปืนกู นี่ได้คาตานะมา
ตีไงมัน เป็นร้อยเป็นล้านตัวเลย
เอ้ยเจเดี๋ยวกูเอาไฟฉายเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงไอเจเดี๋ยวไปยกที่เก็บของมาเพิ่มนะ เราจะได้มีที่เก็บของเยอะๆยกขึ้นมาวืบขึ้นมาแบบนี้โอเคแล้วก็มาวางไว้ เหมือนเก่า อ่า เดี๋ยวเอาไฟฉายวางไว้เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยเราต้องหาอาหารฐานเราได้แล้วเจ ที่เหลือคือต้องหาอาหารฐานเราเสร็จแล้ว หรือว่าจะต่อเติมก็ได้แต่ตอนนี้ขอหาอาหารก่อน แต่ถ้าหิวมากๆก็กินได้เลยนะ จึบ จึบโอเค เรียบร้อย เดี๋ยวกลับก่อนด้วยเดี๋ยวเอาทีวีไปด้วย เผื่อได้ใช้งาน ไอ้เจ๊อยู่ไหนอะ ไอ้เจ๊หลบหน่อย แกน Z แกน Y โอเค ไอ้เจ๊ไปหาอาหารเดี๋ยวอาหารไปวางก่อน ไอ้เจ๊ปืนมึงอ่ะเดี๋ยวกูไปวางให้ ปืนมันควรจะวางตรงนี้อันนี้มันเป็นชั้นชั้นของอาหาร
ปิดแล้วจิบเป่งแล้วจิบมือได้นี่นาโมตะคันบอย
ไอเจงั้นเดี๋ยวกูขอไปเก็บอาหารเบอร์เกอร์แถวๆนี้ก่อน อ่ะไอเจได้แผ่นเหล็กมาด้วยนี่อันยักย้าย เชื่อละ โอเค ทันทันทัน เดี๋ยวเลื่อนเลื่อนเมาส์หน่อยเราจะไปติดเราจะไปทางนู้น ไอเจเดี๋ยวไปหยิบไฟฉายก่อน ไอเจ ตราบใดที่เราอยู่บนนี้เราก็จะไม่เป็นอันตรายไอเจอย่าเดินไปตรงขอบมากเดี๋ยวเดี๋ยวจะตกเอา โอเคตรงนี้ต่อแล้วเนาะ โอ้ผิดด้าน อ่าได้แล้ว ไอเจถ้าหิวนี่เอาไปกินได้เลยนะกินก่อน หิวจัด เอาดาบคาตานะมาป้องกันตัวเออว่ะมีอาหารอยู่นี่ว่ะ วางไว้ เอ้ยเจมดาบมันมีบันพังด้วยนะอย่าตีเล่นก็เลยกัน เอ้ยเจแล้วก็อย่าตีลงพื้นนะเพราะเราสามารถทำลายของได้ถ้ามึงตีลงพื้นเราจะตกกันหมดเว้ย หนึ่งมาวางไว้ข้างบนก่อน นี่ โอเค ตอนนี้เราอยู่บนนี้นี่คาตานะ ไม่เจอ เนี่ยไอผู้จัดการร้านมันอยู่ข้างล่างเนี่ยไอไฟแดงๆอ่ะมันคือผู้จัดการร้านเว้ย คิดว่า
สองจัง
ไอเจเช้าถ้าเช้าอ่ะ ลงไปหยิบอาหารเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไอ้พวกนี้ไปเก็บก่อน เอาเอาไอ้พวกอุปกรณ์มาเก็บไว้ตรงนี้เนาะ เจเจมึงไปหาอาหารเลยเห็นอยู่นี่ เอาเอาอาหารจึ๊บเอาอันนี้เก็บไปให้หมดเสร็จแล้วก็ไปไว้ที่ฐานนายเจ ระหว่างกลับถ้าเจออะไรที่คิดว่าจะเอามาทำเป็นพื้นได้ก็เอามาเลย เออขอแบบว่ายาวๆด้วย เอาเอ้ยไม้ไม้ไอเจไม้ไม้ตรงนี้ก็ตีได้นี่หว่าเนี่ยเนี่ยไม้ โยนไปเราเราไม่ได้จะมานี่ที่ที่นี่เรา ไอเจอย่าลืมเก็บไปด้วยนะ เฮ้ยโทเค็นว่ะโทเค็น อ๋อมันนี้คืออะไรอ๋อเอียทอง เอาของเต็มเจเจกลับกลับกลับ เอ้ยเจของของที่ที่เอ่อช่องช่องว่างเต็มยังวะอย่าอย่าลืมเอาพวกอาหารอะไรไปด้วยนะ
มันเหลือแค่
เอาเหลือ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 ช่องเดียวก็เอามาเลย
ไปเก็บไว้ก่อน
ไอเจถ้ามึงหิวมากๆแล้วกินได้เลยนะเพราะว่าที่เก็บเราก็มีค่อนข้างเยอะแล้ว อ่ะโอเคขอกินก่อน ปึ๊บแล้วก็เอาอีกสองอันไปเก็บ
แล้วก็แผ่นดินขนาดใหญ่
เออเจมาก็ดีเดี๋ยวเอาที่ชั้นวางของอีกอันนึงมาก่อนชั้นวางอีกอันนึงมันใกล้จะเต็มแล้วที่จริงมันไม่เต็มหรอกแต่แค่แบบว่ามันชั้นล่างอันนี้ไม่ได้ โอ้ย ไม่ไม่ โอเค ไอเจเดี๋ยวไปหยิบไฟฉายก่อน แล้วก็คาตานะ ไปยืนอยู่ข้างบนนี้แหละไอพวกนี้มันไม่ทำอะไรเรา เจเนี่ยถ้าหิวก็กินได้นะแฮมเบอร์เกอร์เต็มเลย ตรงนี้ก็เป็นน้ำอันนี้ก็เป็นพวก พวกอาวุธอะไรต่างๆ ตามใครวะ ตามหมดเลยนี่ว่ะ อุ๊ยอะไรอะตรงนี้อะไรอะ นี่มันมีตัวมาตรงนี้ด้วยว่ะไอเจ ไม่แต่มันกระโดดขึ้นไม่ได้ ไหนไหนไหนใช่ใช่ใช่มันกระโดดไม่ได้มันมันกาก เนี่ยเจเดี๋ยวเราจะขยายอาณาเขตเต็มนี่เลยเจเนี่ยตรงนี้ก็ขยายตรงนั้นก็ขยายเจเนี่ยอันนี้ก็ ฮะ
จัน ตรงนั้น
ทำไมเหรอ อะไรเจ เดี๋ยวตอนเช้าค่อยคุยกันก็เลยกันตอนนี้มันมีเสียงอะไรก็ไม่รู้เป็นเสียงซ่าๆดังมาก ไหนเจผู้จัดการร้านมาอยู่ตรงนั้นน่ะ เนี่ยไอเจผู้จัดการร้านสองคนไอเจระวัง โอเคเดินตกไปแล้วไอเจอย่าต่อไปอย่าต่อไปมันปีนได้
ไม่เราก็โลกมัน
ไอเจมึงจะอยู่มึงจะไปอยู่ตรงนั้นเหรอ นั่นเป็นความคิดที่ไม่ดีเอาซะเลย เช้าละ โอเคได้ละ
ไอ้คนแผ่นเหล็กขนาดยักษ์ย้าย
ดีดีดีไอเจเอามาต่อตรงนี้หน่อยนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่นี่นี่ให้มันกว้างๆแล้วก็เดี๋ยวออกไปหาอาหารก่อน เอาอุปกรณ์วางไว้หิวข้าว หิวข้าวหิวข้าวไปหาอาหารดีกว่า ข้างหน้าน่าจะมี นี่นี่นี่ตรงนี้เต็มเลย จุบ จุบ กินเลย เก็บเก็บเก็บ จึ๊บโอเคเรียบร้อย ตืมนี้ดีกว่า โอเคเรามาทางนี้โอเคมีอันนึง โอเคได้แฮมเบอร์เกอร์มาโคตรเยอะเลยเจ ตรงนี้ก็มี boxing โคราโอ้ตรงนี้อย่างเยอะเลยนี่ว่า มีปืนไหมมีมีมีนี่ปืนอะไรเจ อืม มีไอเจไอเจกูเจอ เอ็ม โฟร์ ว่ะ ไม่เจ เอ็ม โฟร์ เป็นของกูกูเป็นคนเจอ ไม่ใครใครไปหยิบก็ได้ ไปหยิบก่อน เอ็ม โฟร์ ต้องการ เอ็ม โฟร์ เว้ย เอาปืนไปเยอะๆเลย อะไรวะเจ
กลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้านไอ้เจ ไอ้เจนี่กูไปได้กูได้ปืนมาโคตรเยอะเลยอะ นี่เจเนี่ยกูได้ เอ อาร์ มาเนี่ย
บอกได้คำนี้แล้วว่าค้าง
ของหมดของจริง ของแช่ไอเจเนี่ยตรงนี้มีปืนสามกระบอกเว้ยปืนพกสามกระบอก ไอเจมาเดี๋ยวกูช่วยยิง
โอ้ยนะ
เออว่ะไอ้เหี้ยกูลืมไอเจมึงปีนขึ้นมาเดี๋ยวกูช่วยยิง
ปีนไม่ได้มันหาย
เอากระโดดกระโดด เชี่ยเอ้ยกูต้องกูต้อง เอาลูกซองไปช่วยมันก่อน ไอเจไปไปเอาไปเอาสต็อกสินค้ามาวางไอเจไปเอาสต็อกสินค้ามาวาง เอ้ยเจเอามาวาง
อะไรวะ โอ้เจ็ดแม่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 เออ
เออ ไม่น่ายิงเลยเจ โอ้ย ไม่ใช่หรอกถ้ายิงอ่ะมันมีโอกาสมันมันจะพังได้ ไม่น่ายิงเลยเฮียเอ้ย เอ้ยเจอย่าลืมกินอาหารนะ ดี เสียงโคตรดังอ่ะ โอเคได้แล้ว พรุ่งนี้ว่าจะไปเอากระสุนอยู่ กระสุนปืน ไอ้จี้เดี๋ยวขอไปเอาชั้นวางของมาเพิ่มก่อน คือมันไม่ได้แล้วอ่ะ มันของมันเยอะจริงๆอ่ะ เก็บไปใช้ ไอ้เจปืนมันโคตรเยอะเลยอ่ะ คลังกระสุนอ่ะคลังคลังแสงไอ้เจ เอ้ยเจอย่าลืมเก็บอาหารนะ นี่ตรงนี้อย่างเยอะเลย สอง สาม เอ้ยเจมึงเอาแผ่นเหล็กยาวไปแปะไอ้ตรงที่มันขาดหน่อยไอ้เจ เออ ไม่รู้ว่าหมดหรือยังแต่มันก็น่าจะ respawn แล้วนะเพราะว่าไอ้พวกนี้ก็ respawn แล้วเหมือนกัน เอาอาหารไปวางก่อนไอเจ หนึ่งสองจึ๊บ จึ๊บโอเค แล้วก็เอาชั้นวางของมาเพิ่มอีกสักสองอัน จะได้เยอะๆที่จริงอะมันมีเก้าช่องนะแต่เราไม่ได้วางที่พื้นไอเนี้ยมันใกล้จะสุดขอบแมปแล้วไง มันก็เลยมันก็เลยเป็นแบบเนี้ย ไอพวกอีเกียพวกนี้
อะไรวะ
อะไร
อยากบั๊ก
บักอะไรวะ
มันติดบั๊กมันวางมันที่ไม่ได้แล้วกูถือปืนด้วย
ไม่จีมันไม่ได้ติดบั๊ก คือมันขึ้นเป็นสีแดงเหรอ
ไม่ บอกกลับไปฉี่ไม้แผ่นยาวอ่ะแล้วมันวางแผ่นดินไม่ได้เป็นพวกคนถือปืนด้วย
อะไรวะ เอ้ยเจมึงกินอาหารได้ไหมมึงมึงต้องเอาวางไอเจมึงต้องใช้ลูกเลื่อนนะเลื่อนออกไป ไฟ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 
ตอนนี้กูต้องหาวิธีวางไอ้ งูเช็คไม่ได้
อ๋อนี่นี่เจมมาวางตรงนี้นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ วางได้ไหม วางได้ไหมเจ
ไม่ได้
ไอเจต้องเปลี่ยนไปใช้อย่างอื่นไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้
ในตัวมึงมีอะไรบ้างมีแค่ปืนเหรอ
เดี๋ยวนะ เพราะนี่แก้บั๊กเลยแหละ
ดีดีดี เพชรเหล็กยาวอะ
มันอยู่นี่
เดี๋ยวเจมึงออกก่อนออกก่อนออกก่อนกูจะเอาไม้ออก หลบหลบหน่อยเจโอเคได้แล้วเนาะ แล้วก็อย่ายิงปืน
ไม่มันไม่มีกระสุน
มีดิกูมีกระสุนอยู่ตั้งเยอะตั้งเยอะเอ้ยเจกูขอยิงไอหัวหน้าหน่อย ไหนวะไอหัวหน้า นั่นไงไอหัวหน้าตรงนู้น เอ้ยเจ๊อย่าให้ไอหัวหน้ามันเห็นเรานะไม่งั้นมันจะส่งแบบว่าแจ้งเตือนแบบปี๊ดปี๊ดแม่งโคตรรำคาญ ไอเจมีไฟฉายไหมเนี่ย ตาย เอาปืนไปเก็บก่อน หาอาหารต่อ ตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้ว ไอเจมึงมีไฟฉายไหม เดี๋ยวหาให้
นี่อยู่
โอเค ออมอยู่ไหนนะ อยู่ไหน อยู่ไหน
มันจะมีไอ้พนักงานตัวหนึ่งที่ปีนกำแพงแต่เช้ายันค่ำ
อ๋อใช่ แล้วมันก็ออกไม่ได้ เอ้ยเจอโทเค็นว่ะ เออตรงนี้มันของเยอะเลยนี่ว่ะ เก็บก่อน เต็มเลย โอ้โห อย่างเยอะอะ ขอกินหน่อยก็แล้วกัน โอเค สองสองแฟร์รีบกลับดีกว่า เอาแผ่นเหล็กไปด้วยดีกว่า แผ่นเหล็กแบบไม่ยาวมาก
ตอนนี้มันไม่ใช่แค่ตัวหนึ่งแต่มันกลายเป็น
มันกลายเป็น double ไม่ มันกลายเป็นทั้งฝูงเลย
มันปีนกันแต่ เช้ายันค่ำไม่สุดอะไร
ทั้งคืนไอเจ ไอเจขอมาติดตรงนี้นะ
เพราะฉะนั้นมันคือกลุ่มแรกที่จะมาไล่ล่าเรา
ใช่เพราะมันอยู่ใกล้เรา ไอเจเดี๋ยวเอาอาหารไปวางก่อน เย่เรียบร้อย ใกล้มืดแล้วไอเจ เตรียมไฟฉายไว้ก่อน แล้วก็เตรียมอาวุธไว้ มีดก็พอ พวกที่นี่มัน มัน มันจะ obby ไอเจมันฝึก obby เว้ย มัน มันจะขึ้นมาหาเราให้ได้ มันฝึก obby ไอเจเดินไปตรงนั้น ถ้ามันตีไอหลังคาแตกนี่มันชิบหายเลยนะ
ทำไม
มันยิ่งหายากอยู่ เฮ้ยเจมันหายไปไหนอะ ทำไมร้านถึงเปล่าฉันควรออกไปจากที่นี่ ไอเจไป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 ที่ทางออก
ไปที่ทางออก ปืน
เออว่ะ
ปืน
เจเดี๋ยวกูเอาปืน
เอา สองกระบอกต้องเจอกู
ไอเจ
ไม่มาไปแค่กระบอก
ไม่เจกูจะเอาไรเฟิลไปด้วยกูมีกระสุน เอ อาร์ อยู่
เจอกูรู้
ไปเจ กูได้ยินเสียงอะไรสักอย่างอะ มันดังกึกก้องมากอะ
อ๋อ เออฮะ ฮะ
อะไรอะ
เออ ฮะ มดมด มดว่าเมีย นกไปไหนอ่ะ
เราเราจะต้องปิดการแจ้งเตือนไอเจไปที่ไซเรนแล้วก็ปิดการแจ้งเตือน กดกดยีค้างอ่ะ โอเคกูปิดได้แล้วตรงนี้ไอเจไปหาตรงอื่นไปหาตรงอื่น สู้บอสด้วย เฮ้ยอะไรวะตรงนี้ นี่ไงอันนี้อีกอันนึง เจอพวกนั้นนั่นดิ โอเคปิดแล้วอีกอันนึง เฮ้ยอะไรวะ อันนี้เผื่อทางเลือกสุดท้ายเผื่อไอ้พวกกระสุนพวกนี้มันหมด อีมันมันมีมันมีตัวอยู่กับกูอ่ะ อีปิดปิดปิด ถูกไปหาอันอื่นไอ้เหี้ยเจ๊ ปิดหรือยัง นู้นไอ้เจ๊ตรงนู้นตรงนู้น ไม่ดีตรงนี้มันห้องบอส นั่นไงนั่นไง เฮ้ยแต่มันมีอยู่อะ ลงไปข้างหลังแล้วกดปิด ไอ้เจ๊ช่วยค่ายหน่อย ปิดการแจ้งเตือนปิดการแจ้งเตือนโอ้โหเยอะเยอะเยอะ ได้ยังไอ้เจ
ไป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 หนีหนีหนี
ทางออกประตูถูกปลดล็อกแล้วเราจะเราจะต้องรีบหนี โอ้ย stamina หมด แล้วไอ้บอสมันอยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่ใช่มันเฝ้าอยู่หน้าประตูมันจะคิดมา ไปโบสขับไปล่างเนี่ย
ไททันปินแมน
โอ้ไอ้บอสไม่ได้ไม่ได้ ไป
เย
เออ้
อันนี้อะไรอะ chapter ที่หนึ่งเหรอ
ฮะ
อะไรเนี่ย
ออกบ้านก่อนดีกว่ากลับไปบ้าน
บ้านเรายังอยู่ฮะ โอเคทุกคน วันนี้อัน เอ้ยเดี๋ยว เอามาตั้งเอามาตั้ง